พวกเราคิดว่ามาอยู่อเมริกาแล้ว มีประกันสุขภาพแล้วเราปลอดภัยไหมคะ หมอบอกว่าใช้เวลาแค่ สามสิบ วินาทีในการทำเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน พบกับคิตตี้ในช่อง Kit in Life วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด December seventeenth two thousand twenty-four อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของประกันสุขภาพในอเมริกาค่ะ พวกเราคิดว่ามาอยู่อเมริกาแล้ว มีประกันสุขภาพแล้วเราปลอดภัยไหมคะ วันนี้ไปพบ eye doctor ค่ะ ตัวเองตอนนี้คือมาทำโซเชียลมีเดียปรากฏว่าต้องใช้สายตามาก แล้วรู้สึกว่าตอนนี้การมองไม่ชัด ภาพมันเบลอ มันระคายเคืองตลอดเวลา เออคุณสามีเป็นห่วงค่ะ นัดให้โดยที่ไม่ได้บอกเราด้วย นัดหมอตาค่ะ eye doctor ให้ จะเล่าให้ฟังนะคะค่ะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามประวัติเรา คือวันนี้คิดว่าตัวเองปลอดภัยเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ไปพบ Family Doctor มาแล้ว คือหมอประจำตัวเนี่ยค่ะ ได้เขียนใบ refer ใบส่งตัวนะคะ ผ่านทางระบบของ Iris นะคะ ส่งไปทางคอมพิวเตอร์นะคะ เนี่ยส่งไปแบบนี้ประกันที่เรามีอยู่จะ cover ให้จะคุ้มครอง พอไปถึงค่ะ เขาก็ให้เราเขียนประวัตินะคะ คือการไปพบหมอเชี่ยวชาญทางแต่ละสาขาเนี่ยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยจะใช้เวลานานนิดนึง คือเขาก็จะซักประวัติเราให้เรากรอกประวัติเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ที่ไม่มีภาพมาให้ดูเพราะเขาห้ามถ่ายภาพ <laughs> ไม่งั้นก็คงจะมีภาพมาฝากนะคะ เขาห้ามถ่ายภาพข้างใน เมื่อเอ่อกรอกประวัติเสร็จนะคะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ คุณพยาบาลก็มาเชิญเราเข้าไป ก็ตรวจตรวจแบบละเอียดยิบค่ะ จากนั้นให้เราไปนั่งรอนะคะ คุณพยาบาลก็เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ ซักประวัติเราอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ เหมือนคุณหมอต้องทำงานเยอะ เราก็ไปนั่งรออีกจุดหนึ่งค่ะ ในห้องรอตรวจอีกจุดหนึ่งค่ะ นั่งอยู่ประมาณ ห้า นาทีอะค่ะ เชื่อไหมคะ ผู้ที่ไปนั่งรอส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยค่ะ นั่งประมาณ ห้า นาทีค่ะ คุณพยาบาลอีกท่านหนึ่งก็มาเชิญเข้าไป คราวนี้ก็เข้าไปตรวจค่ะเอ่อทุกอย่างเป็นเครื่องมือทันสมัยหมดเลยค่ะ ก็มีที่เชยคางค่ะ หนุนคาง แล้วก็หนุนหน้าผาก อ้อลืมบอกไปว่าในห้องแรกอะค่ะ คุณพยาบาลเนี่ยก็ได้ตรวจตาอย่างละเอียดก็เอาเลนส์แต่ละเลนส์ละเลนส์ละเลนส์มาใส่ให้เราอะค่ะ แล้วก็ เอ่อให้เราอ่าน แต่มันจะเป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะคะ อ่านตัวอักษรจากใหญ่มาเล็กมาเล็ก จนกระทั่งแบบว่าเราอ่านไม่ออกอะค่ะ แล้วเขาก็ อืม บันทึกลงไปในคอมพิวเตอร์ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ พยาบาลอีกท่านหนึ่งก็มาเชิญเข้าไปในห้อง ห้องตรวจค่ะ คราวนี้ก็เข้า เข้าเครื่องคอมอีกแล้วค่ะ ลืมบอกไปว่าในห้อง ห้องแรกอะค่ะ เขาก็หยอดตาไป สอง ชนิดค่ะ เขาบอกว่าจะขยาย เปิดขยายเลนส์ตาให้เรา <chuckles> จากนั้นนะคะ ก็เข้าไปตรวจอีกรอบนึง อีกห้องนึงค่ะ ทุกอย่างเป็นเครื่องมือทันสมัยหมด อ่ะ นี่คือ เข้าไปตรวจ สาม ขั้นตอนแล้วนะคะ สาม ขั้นตอนแล้ว คราวนี้ก็บอกคุณจะได้พบหมอนะ ก็ให้ออกมานั่งรออีกค่ะ ประมาณ ห้า นาที ไม่นานค่ะ ไม่นาน เขาก็เรียกชื่อค่ะ เขาก็ถามชื่ออะไร เราขี้เกียจบอกอะค่ะ เพราะว่าชื่อเราเนี่ย พอบอกไปทีไรเนี่ย เขาก็จะต้องถามซ้ำทุกทีอะ ฮะ ชื่ออะไรนะ ก็เลยบอก เออ สะกดให้ เป็นตัวอักษรทีละตัวละตัวค่ะ ก็เชิญไปอีกห้องนึง ไม่ถึง ห้า นาที คุณหมอก็เข้ามา มาถึงก็ shake hand กับเราเลย คุณหมอนี่ โอ้โห ตบไหล่เราแบบเหมือนรู้จักกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ shake hand อย่างดี แล้วก็ อุ๊ย ตายละ คือคุณหมอนี่แบบ เออ เขาเป็นกันเองมากนะ ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าเขา เขารู้จักเรามาก่อน เพราะว่าเขาเคยมาทานอาหารที่ ที่ร้านที่ตอนสมัยก่อนที่คิตตี้ยังเปิดร้านอยู่อะ ก็ให้เราตรวจอีกรอบนึงค่ะ คุณหมอมาตรวจอีกรอบนึง เอ่อ ตรวจด้วยเครื่องมือของคุณหมอเองอะนะคะ เอา เอ่อ เบิกตาให้มากที่สุด แล้วคุณหมอก็ใช้มือมา กดตาเราอีกนะคะ ตรวจอย่างละเอียดอีก แล้วก็ประกอบกับที่ตรวจมาแล้ว กี่ขั้นตอนคะ หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอน เออ คราวนี้คุณหมอก็นั่งเล่าเลยค่ะ ยูรู้ไหม สุขภาพตาของยูอะยังดีมากเลยนะ อ้าว งานนี้คือเริ่มจากสุขภาพดีมากๆเลยนะ ก็เลยแบบ เออ ใจชื้น งั้นคงแบบไม่ต้องอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือแบบโอเค มาตรวจฟรีด้วยแล้วรู้สุขภาพแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักพักหนึ่งคุณหมอก็เริ่มบอก เออ แต่เจอจุดนะ เจอจุดที่ เอ่อ ที่ตาเนี่ย ก็คือจุดตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณ มองไม่เห็นในอนาคต แต่ว่าโอกาสมันน้อยมาก ก็คือตาบอดอะ แต่โอกาสแทบไม่มี น้อยมากอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องกังวลนะอะไรอย่างเงี้ย สายตาเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ก็คุณไม่มีปัญหาอะไรมากนะ คุณถือว่าสุขภาพตา ถ้าเทียบกับอายุแล้วดีมาก แต่ถ้าคุณอยากมองเห็นให้ชัดทั้งใกล้และไกล คุณก็ เขาก็จะมีเทคโนโลยีแบบรุ่นแบบ standard ก็คือ เอ่อ ใส่เลนส์ตาใหม่นะ แล้วก็จ่ายไม่เยอะ จ่าย standard แล้วก็มีเทคโนโลยี เอ่อ แบบใหม่ แบบใหม่ก็คือ เอ่อ จ่ายข้างละ สามพัน เหรียญ สองข้างก็ หกพัน เหรียญ สุดท้ายก็เลยนั่งคุยถามคุณหมอชัดๆว่าคุณหมอคะ ถ้าตัดสินใจจะทำเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยต้อง out of pocket เท่าไหร่ เขาบอกที่พูดมาทั้งหมดคือ out of pocket คือหลังจากประกันเราแล้วอะค่ะ งานนี้ก็เลยมานั่งคิดว่า โอ้โห นี่ขนาดมีประกันแล้วนะคะเนี่ย แล้วคุณหมอบอกว่าไม่รีบนะ คือกลับไปคิดกันก่อนว่าจะยังไง แล้วโทรหาหมอได้ตลอดเวลา เพราะหมอรู้ประวัติคุณแล้ว ก็เลยเขาบอกว่าเนี่ยใบ ใบสั่งที่หมอให้มาเนี่ย สามารถใช้ได้ถึง สี่ ปีเลยนะ จากนี้ไป คุณหมอก็ บอกว่าโอเค see you again Merry Christmas เราก็บอก Merry Christmas to you and your family ก็ happy เดินออกมาค่ะ ที่เอ่อ register นะที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าของคลินิกค่ะ เพื่อที่จะ นัดหมายอีก หก เดือนค่อยมาตรวจ จะมาช่วงไหนวันไหนเพื่อที่จะเอาใบนัดตรวจอะค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมาก ดูเสร็จเรียบร้อยคุณรันบอกว่าเราต้องจ่าย เราก็เลยเอ๊ะสงสัยว่าจ่ายค่าอะไรคะเขาบอกค่าค่าตรวจค่ะ ค่าตรวจค่าวินิจฉัยเขาบอกร้อยห้าสิบสามเหรียญแล้วประกันที่ดิฉันมีอยู่ไม่ cover เหรอคะ มันไม่คุ้มครองเหรอคะ เขาบอกคุ้มครองแต่นี่คือ out of pocket เราก็โอ้ out of pocket เนี่ยคือเราต้องจ่ายส่วนเกินเนี่ยค่ะ ปีหนึ่งสองคนหกร้อยห้าสิบเหรียญ เราก็จ่ายมาโดยตลอดนะคะ มันก็เหลือน่าจะเกินหกร้อยแล้วล่ะค่ะ ที่เราไปกันมาเนี่ย เพราะว่าถ้ามันเกินหกร้อยห้าสิบแล้วเราไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ ต่อปีสองคนเนี่ย ก็เลยสงสัยค่ะว่า เอ๊ะทำไมเราต้องจ่ายถึงร้อยห้าสิบสามก็เลยถามว่าค่าอะไรบ้างคะที่เอ่อสามร้อยสามสิบห้าเหรียญเขาบอกค่าวินิจฉัยค่าตรวจ คือสรุปแล้วว่าที่เขาตรวจเราอย่างละเอียดทุกจุดอะค่ะเขาชาร์จเราหมดเลย และประกันที่เรามีอยู่อะค่ะ คือคุ้มครองเยอะคือคุ้มครองเกือบทั้งหมดคำว่าเกือบทั้งหมดนะคือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะไอช่องที่มันไม่ ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการอยู่ประเทศอเมริกาเนี่ยค่ะ เมื่อมีประกันแล้วเนี่ย ก็ต้องมี backup money ไว้ด้วยนะคะ ต้องมีเงินสำรองค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งคือเขาก็ print out ใบสั่งแพทย์ให้อะค่ะ เขาก็บอกอ่ะไปอีกจุดหนึ่งนะ ถ้าอยู่ก็สามารถไปตัดแว่นได้เลย เราก็คิดว่าเออสงสัยมันคง cover เนาะ เพราะว่าเออในจำนวนเงินตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันคง cover ในส่วนที่ ค่าแว่นอะไรอย่างเงี้ย แว่นอันเนี้ยค่ะ ตัดมาสองปีก็ราคาห้าร้อยกว่าเหรียญ ก็เลยไปที่ตรงจุดตัดเลนส์ค่ะประกอบแว่น บอกเขาว่า ขอเฉพาะเลนส์แล้วกันเอาเลนส์ใหม่ว่าเออค่าเลนส์เท่าไหร่เหรอ ต้องถามก่อนว่าเท่าไหร่ คือชักเริ่มสยองแล้ว เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ก็ประมาณห้าร้อยกว่า ตรวจสายตาประกอบแว่นของที่นี่อะค่ะสามร้อยกว่าเหรียญ เฉพาะเลนส์อย่างเดียวไม่เอากรอบอะค่ะห้าร้อยกว่าเหรียญ ถามว่า สายตาฉันเปลี่ยนไปเยอะไหม เดี๋ยวเขาดูให้ว่าสายตาน่ะเปลี่ยน ไปเยอะแค่ไหน สองสาม นาทีอะค่ะ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ค่ะ เขาก็บอกว่า no สายตา you ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ แต่ถ้าจะให้มันใส ให้มันมองอะไรใสปิ๊งปิ๊งเนี่ย ก็ตัดเลนส์ใหม่ แต่ you สามารถที่จะใช้แว่นเนี้ย แว่นอันเนี้ยได้ แต่ถ้า you อยากจะตัดใหม่ก็ยินดีนะ อะไรชอบอยู่อย่างค่ะ การให้บริการที่นี่เขาจะไม่ผลัก คือประมาณยัดเยียดอะค่ะ ส่วนใหญ่พนักงานที่ร้าน ไม่ใช่เจ้าของร้านนะคะ รับจ้างมาทำ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้าใจ ความรู้สึกของ customer มากกว่าเขาจะไม่ผลักดัน คือเขาจะให้โอกาสและให้คำแนะนำว่าเฮ้ยอยู่ใช้อันเก่าไปก่อนเถอะไปมันก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องตัดใหม่อะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยฉันก็ยังมองเห็นนะ <laughs> แล้วเลนส์เนี้ยตัดตัดก็ยังมองเห็นแล้วเป็นเลนส์ที่สามารถที่จะ protect การดูจอคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์ได้ด้วย ฉันขอใช้อันนี้ไปก่อน ถ้าเกิดสมมุติว่ามันแย่มากๆอ่ะ ฉันมาผ่าทีเดียวดีกว่า หกพัน เหรียญ แต่ว่ามันเป็นถาวรนะคะ แล้วช่วยคือใส่เลนส์ใหม่ หมอบอกว่าใช้เวลาแค่ สามสิบ วินาทีในการทำเสร็จแล้ว ก็เลยมานั่งคิดค่ะว่า โอ้โห นี่ขนาดมีประกันแล้วนะคะเนี่ย ประกันค่อนข้างดีซะด้วย แต่โดยภาพรวมส่วนใหญ่อะค่ะ ประกันมักจะไม่ค่อยประกันช่องปากนะโดยเฉพาะทางด้านทันตกรรม dentist เนี่ยแพงมากๆ หูต้องใส่ไอ้ตัวช่วยฟังอะค่ะ แพงมาก เพราะฉะนั้น <laughs> ช่วงนี้ของร่างกายนะคะ รักษาไว้ให้ดีค่ะ มันแพงจริงๆค่ะ เราสูงอายุแล้วร่างกายใช้อวัยวะมานานนะคะ ดังนั้นเนี่ยดูแลร่างกายของเราให้ดีนะคะ ยังไงก็ต้องจ่ายค่ะ เพื่อบำรุงรักษาซ่อมบำรุงรักษาร่างกายค่ะ วันนี้ก็เลยแบบมีเรื่องเล่าสั้นๆ มาเล่าสู่ให้พวกเราฟังนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวสำหรับคนที่อยู่ที่นี่สำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะมาอยู่ที่นี่ เราต้องเตรียมตัวอย่างไร ถ้าเราเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ แต่ถึงแม้จะยังไม่ใช่ผู้สูงอายุค่ะ เราไม่ทราบค่ะว่าความเจ็บป่วยเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ ก็ฝากสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะซ่อมเนี่ยก็ป้องกันนะคะ สร้างก่อน ก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะคะ ก็ไม่พ้นเรื่องของการกิน การออกกำลังกาย การนอนหลับให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้ค่ะ เบสิกพื้นฐานตั้งแต่เล็กที่เราทราบค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพดี แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอในวันนี้ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับพวกเราบ้างนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้ามีคลิปดีๆออกมาจะได้ทราบกัน และท่านใดเนี่ยมาเจอวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้ Subscribe ก็จะขอบคุณมากถ้า Subscribe ให้ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ